สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องเกมเมอร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะไปเล่นอะไรเอ่ย โอเคนะคะแน่นอนว่า มันจัดอันดับค่ะช่วงนี้ลงแรงบ่อยค่ะ แล้วก็ไม่มีใครออเลยค่ะสักคนค่ะ ในแคนก็ไม่มี อุ๊ยเดี๋ยวลืมไปว่ามันจะมีคนเชิญมานี่นา ก่อนนะ หน้าแคนนี่คือเขาเปลี่ยนเขาจะเอ็มก็จะเป็น ที่สอนอะไรแล้ว ทำไมมันไม่มีคนเชิญมา พี่ดาวซากาดาบีคือ ปะเปิ้ลเชิญ มันเชิญไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราจะไปเล่นแม็กจัดอันดับ สัก คู่หรือทีม แล้วกันนะ ช่วงนี้เราจะเล่นทีมบ่อยนะว่าแต่เล่นแดนชำระบาปมากเลยอ่ะมันเปิดให้เล่นไม่เปิดให้เล่นนะคะทุกคนเปิดให้เล่นตอนนี้ ไม่เป็นไร เราช่วยอะไรไม่ได้เลย แล้วนี่คือกระเป๋าไหมเฮ้ยมันทำไม่ได้ดิ มันไม่มีดิ เอาแล้วมันไม่มีตรงนี้ให้กดด้วยเว้ย จะไม่บอกนะก็จะเป็นกระเป๋าที่ล็อกอิน7วันเราได้รับนะคะนานเลยไม่เข้าเลยเนี่ย เป็นอะไรมากปะเนี่ย เนาะเป็นอะไรมากไหม ทุกคนเรามาที่แดนชำระบาปจริงๆทุกคน เราจะไปที่ ตรงนี้ดอน บาซิเรีย ตรงนี้นะไกลไปหน่อย ผมไม่ได้เอาทองไปให้เขานะสิ เราก็จริงๆก็อยากไปอ่ะทุกคน เราอยากไปที่ เมืองที่แบบมันมีหิมะเยอะๆมันชื่ออะไรนะก็ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะที่แบบมันมีหิมะแล้วก็เป็นลานสเก็ตอ่ะทุกคน คิดว่าอะไรอ่ะ วันนี้นะคะก็ลงที่อะไรเนี่ย บาเซเรียนะคะบาเซเรีย โหนี่คือแบบบาเซเรียโหตัวนี้สลิงเยอะมากเลยค่ะทุกคนโหนไม่ได้ตัดหน้าตัดแขนเลยนั้น นี่ค่ะเราจะไปกินเห็ดก่อนนะคะทุกคน ต้องนอนนะคะเดี๋ยวคนมา เล่นไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ค่อยมาลงแรงไว้ที่หลังก็ได้นะคะทุกคน ช่วงนี้นะคะตอนนั้นเจม ลดแรงอะไรนะ ไม่ถือปืนวิ่ง ตอนนั้นนะคะ GM ลดแรงเนาะแต่ว่าก็นานด้วยจะลดแรง ก็นานแล้วเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ มีดบิน กระสุน SMG เอามากด เอ้ากระสุน SMG แบบช่วงนี้มันแบบมันค้างๆหน่อยมันเดินยากอะ มันมีร้านค้าไหมเนี่ยทำไมได้แต่เหรียญเยอะมาก แต่ว่าเราจะขึ้นไปชั้น2ดีกว่านะคะ เพื่อไปหาพวกแบบกระเป๋าอะได้กระเป๋าอะ magazine M94 magazine มี กระทะเอากระทะบังตูดก่อน เฮ้ยยิงไม่ได้ โอ้ย กลัวเลยอะ เขามีอะไรมั่ง เคเหรอเคียวเหรอ อ้าว ลงทำไมแบบ มันอ้อมหลังมันคน เฮ้ยตายแล้วเนี่ย จะบอกขึ้นจุบโอ้ยจุบทันจุบทันมาอยู่ตรงนี้ ก็อยู่บราซิลเหมือนกัน แต่ว่ามันห่างไกลก็ไม่เกินเท่าไหร่ แผ่นนี้ชุบนานด้วยเนี่ย GM เขาปรับให้มันชุบนานขึ้นนะคะ ที่เห็นมาจ้ะ GM บอก บาน ชุบอย่างนานอะ แต่ก็เกิด ไม่ใช่แต่ยิงโดนตายคาล่มอย่างนี้มันไม่เอาอะ แล้วทำไมคนนั้นมันไม่เกิด ได้ถอยไปห่างๆเมืองบราซิลเลย ก็บันเยอะ โอ้โหสาเก็บของดีมาได้เนี่ยทำไมเนี่ยโอ้ย ตายตายตายยังไม่ได้ปืนเลยไม่ได้นะ เพื่อนเราก็ตายกันไวสุดๆ แล้วเขาก็พูดดังมากก็โดนปิดกัน เขาจะได้ไม่รบกวนเสียงของเรา อุ้ย ตายแล้ว ทำอีกทีสั่น ปืนเดิม เกาะเราไม่มีเกาะไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย เขาอยู่ใกล้กันเนาะชุบทันอะ ไม่อยู่ใกล้โดนซ้ำเลย แล้วเขาก็ค่อยๆเติมยานะเห็นเลยที่เรา ทำไมคนนี้ไม่เกิดอะเบอร์หนึ่ง เธอออกเหรอออกมันก็เป็นลูกเน็ตแสดงเน็ตหลุดดิ ทำไมนี้ไม่มี ไม่เกิดทำไมไม่เกิดก็ไม่รู้นะคะทุกคน เหมือนจะเห็นคนนะคะ คือมันจะสองคนส่วนใหญ่ คือไม่อยากได้ซองควงนี้แหละ reload ช้า ทำสันก็ดีนะดีไปอีกแบบ แต่เพื่อนอยู่ไกลมากจะไปได้เนี่ยต้องรีบก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไม่ทันเอาเว้ยไม่ได้กดท่า เราจะโหนสลิงไปนะคะทุกคน เลยสลิงนะ ตายกันว่า ทุกคนตายเลย คือมันมาสองทางเว้ยตรงมันเป็นแฟนกัน AK มังกรนะ ก็อย่าไปด่าเขาอย่าไปดุเขาแก เดี๋ยวเราให้เพื่อนขับรถไปชุบบาเดซี อีกแล้วเพื่อนต้องขับไปชุบนะ แต่ขับไปชุบไกลๆแล้วกันจริงๆอู้แต่ว่าเพื่อนออกว่าเนี่ย ที่จริงมันอยู่ตรงนี้นะกดแผนที่ไม่ได้ด้วย อันนี้คือเราขี่หนีนะ เรียกว่าเพื่อนไม่สำคัญกัน VSS Romance คือมันมาสองทางอะตอนนั้นเกือบตายแล้ว แล้วเพื่อจะหลบทำไมเนี่ย จุบหน่อยจ้าทำอะไรไม่ได้อ่ะเดี๋ยวแต่มองเดี๋ยวแต่เบิ้ง นะ ตอนนี้ใช้ VSS นะ แต่ไม่เป็นไร VSS ยิงให้เองค่ะแล้วเขาก็อยู่ตรงโซนแดงเดือดด้วยนะโซนแกลและโซนเด็ก ที่เราบอกว่าห้ามพูดว่าเด็กเกินต้องพูดว่าเลสุ มาแล้วมาดูนะ ไม่เป็นไร เหมือนเดิมปืนนี้ยิงให้เองนะถึงจะเบาแต่ยิงให้เองนะคะ ยังนะใกล้ๆหน่อยยังไงก็แรงอยู่นะแรงได้เรื่องเลยอ่ะ กดไลค์เขาก่อน ระเบิดลุ่มลงนะ ตั้งแต่เกิดมาไม่ได้เล่น Free Fire เนี่ยตอนที่เรามานะ เราไม่เคยโดนระเบิดเลโซน ระเบิดดูใกล้มากเลย ตอนนี้นะมันก็หายแล้ว เขาก็ดูอย่างนั้นแหละเออเนาะเนาะเนาะเพื่อนคนนี้นะเก่งในเรื่องเลย สู้เขาได้นะ คน เอาละค่ะแล้วก็แพ้นะคะก็จบคลิป แล้วเราจะไปสุ่มดูปืนกันต่อกันนะคะทุกคนคือแบบจริงๆคือแบบไม่อยากให้มันจบคลิปเร็วขนาดนี้นะคะทุกคน ไม่อยากค่ะไม่อยาก รับของรับของ จะไม่มีอะไรให้รับนี่ก็จะทีมยืนยันจ้า